你好，你好，点点头。你好，你好，笑笑。你好，你好，拍拍手。啦啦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 ，我们来学习汉语。各位父母您好，同学们大家好，我们又见面了中文活动。สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับกิจกรรมพิเศษภาษาจีนนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคลิปวิดีโอที่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง เกม อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเกมของเราชื่อยากหรือเปล่า อ่าถ้าไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวติดตามคลิปของเราชื่อต่อไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีเกมข้างต้นให้กับเด็กๆได้เล่นนะคะเกมก็จะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเป็นอักษรอะไรเอ่ยที่เราชื่อสอนไปอักษรภาพนั่นเองค่ะอ๋อ同学们老师看你们的视频呢太牛了老师ดูคลิปวิดีโอของเด็กๆทุกคนเลยนะคะโอ้เราชื่อยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะเตี่ยนจ้านะกดไลค์ให้กับเด็กๆทุกคนเลยสุดยอดมากๆเลยนะคะเด็กๆ好了同学们同学们你们看后面的老师呢是什么颜色呢同学们เด็กๆคะลองสังเกตด้านหลังของเราชื่อ เราชื่อด้านหลังของเราชื่อสีอะไรคะแล้วเราชื่อวันนี้แต่งตัวเป็นเหมือนอะไรเอ่ย อ่า อ่าใช่ไหมคะเด็กๆเราซื้อแต่งตัวเป็นชาวนานั่นเองค่ะแต่เราชื่อขาดหมวกไปอย่างหนึ่งนะคะในวันนี้เด็กๆคะ今天呢同学们我们学习的题目是วันนี้นะคะเด็กๆเราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง米项目米项目โครงการข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเรามีข้าวทั้งหมดกี่ชนิดคะ มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะเหล่าชื่อมีทั้งหมดสามชนิดมาฝากให้กับเด็กๆได้รับชมกันนะคะสามชนิดนะคะวันนี้มีสามชนิดแล้วก็เดี๋ยวเหล่าชื่อก็อาจจะมีอักษรภาพในคลิปวิดีโอถัดไปให้กับเด็กๆได้หมั่นฝึกฝนแล้วก็จดจำคำศัพท์ของเหล่าชื่อนะคะ同学们你们准备好了吗哇这么小声啊โอ้ทำไมเสียงเบาจังเลยเอามาอีกรอบนึงดีกว่าค่ะ同学们准备好了吗哇太棒了，同学们！如果你们准备好了，那我们一起学习吧。好了，同学们，第一个种类啊，ชนิดที่หนึ่งมองด้านข้างเราชื่อเลยค่ะ เม็ดข้าวสีอะไรเอ่ยอ่าเม็ดข้าวสีอะไรคะอ๋อเม็ดข้าวสีขาวนั่นหมายความว่าคือข้าวขาวใช่ไหมคะภาษาจีน跟老师一起说อ่าพูดตาม老师นะคะ白米再来一遍哦白米ข้าวขาวนั่นเองค่ะ第二个种类第二个种类อ่าเด็กๆคะชนิดที่สองมองด้านข้างเราชื่อเลยสีอะไรเอ่ยโอ้มีหลากหลายสีมากเลยใช่ไหมคะอ่าข้าวชนิดนี้เรียกว่าข้าวกล้องนะคะ跟老师一起说糙米再来一遍哦糙米ข้าวกล้องนั่นเองค่ะ好了同学们第三个种类第三个种类อันดับที่สามนะคะหรือว่าชนิดที่สามของเราก็คือข้าวที่สามารถปั้นได้อ่าเด็กๆคะข้าวอะไรสามารถปั้นได้ปั้นได้แล้วก็สามารถกินกับข้าวอ่าสามารถกินกับปลาทูสามารถกินกับไข่เจียวได้ด้วยนะคะเหล่าชื่อนะ特别喜欢啊เราชื่อนะคะชอบข้าวชนิดนี้มากๆเลยให้เด็กๆมองด้านข้างเราชื่อเลยค่ะข้าวอะไรเอ่ยที่สามารถปั้นได้ข้าวเหนียวนั่นเองค่ะเด็กๆมองปากเราชื่อพร้อมกับพูดตามเลยนะคะ糯米再来一遍哦糯米ข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ同学们今天怎么样呢เด็กๆคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะเราได้เรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด三个生词อ่าเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมดสามคำนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า白米ข้าวขาวคำที่สองนั่นก็คือ เช่าหมี่ข้าวกล้องนั่นเองค่ะส่วนคำที่สามนะเราชื่อ特别喜欢啊เราชื่อชอบมากๆเลยนะคะคำที่สามก็คือนั่วหมี่แปลว่าข้าวเหนียวนั่นเองวันนี้นะคะ同学们呢太认真学习了太认真学习了เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ตั้งใจเรียนคาบวิชาภาษาจีนของเราชื่อมากเลยอ่าเราชื่อไม่ลืมที่จะทำอย่างไรเอ่ย点什么谁记住我อ่า点什么点อะไรคะเด็กๆใครจำได้บ้าง点อะไร点赞นั่นเองนะคะ点赞แปลว่า กดไลค์ให้กับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ还有呢และเราซื้อขอฝากให้เด็กๆนะคะ อัดคลิป ข้าวที่ชนิดข้าวที่เด็กๆทานอยู่เป็นประจำ ข้าวสวย หรือข้าวขาวนั่นเองข้าวกล้องแล้วก็ข้าวเหนียว หรือว่าเด็กๆจะเลือกสิ่งที่เด็กๆชอบทานมาทั้งหมด กี่อย่างดี อ่า ให้เด็กๆบอกสิ่งที่เด็กๆชอบทานเป็นชนิดของข้าวนะคะ ชนิดไหนที่เด็กๆชอบทานอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้เหล่าชื่อดูด้วยนะคะ เหล่าชื่ออยากรู้จังเลยว่ามีใครชอบทานนั่วหมี่ กับเหล่าชื่อบ้างอ่า好了，同学们，时间到了，我们下课吧。同学们起立。对了，下什么？大声一点儿，一二三，谢谢老师呀！再见ค่ะเด็กๆ。